สวัสดีครับ วันนี้เรามากินหมูกระทะกัน
เราจะมาเต็มๆตะกี้กับแบบปลานะป้อมเนาะ แล้วเป็นกีบกุ้งขึ้นหรือเปล่า
ว้าว ฟินเลย
ซูชิถาดใหม่สองถาดเลย
จะอิ่มแล้วต่อด้วยของหวานเลยครับ ตามนี้เลย ฝากติดตามช่องป๊อปดีๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ